ชื่อนนท์นะครับ เพิ่งจบจากธรรมศาสตร์อินเตอร์สาขาเศรษฐศาสตร์ครับ มีได้ทั้งที่ Glasgow แล้วก็สเตรทไคลด์แล้วก็สเตอร์ริงครับ ก็ตัวเมืองแล้วก็คอร์สที่ถูกใจเราครับ ประมาณนี้ครับผม ได้รับคำแนะนำมาแล้วพี่ๆก็บอกว่าสกอตแลนด์เนี่ยก็ดีไม่ต่างจากตัวอังกฤษเอง มันก็อยู่ใน UK เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ได้รายละเอียดข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มีอะไรที่สงสัยก็ถามพี่เขาได้ตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นพี่เกมครับ พี่เขาก็ดูแลดีมาก แล้วก็ถ้ามีอะไรพี่เขาก็ตามให้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บอกว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยดีครับผม ความจริงมันก็มีรายละเอียดทุกอย่างครบอยู่แล้ว ก็แค่แบบว่ามันก็เป็นงานที่ดีแล้วก็อยากให้จัดต่อไปเรื่อยๆครับ ปรึกษาเรื่องเรียนต่อสกอตแลนด์ตัวจริงก็ต้อง McDucation เท่านั้นนะครับ